ผลสั่นสะเทือนโรเจอร์เหรอนี่ไงตี ทุบเข้าไปปัดอื้อบากเข้าไปนี่โอเคอุ้ย timing ดีเคาะหน้าไปอีกนี่เกิดมาให้เสิร์ฟเคาะหน้าไปหนึ่งทีไคโดแตก ผลสั่นสะเทือน ชาเต็ม max โอ้โหพุ่งโอ้สองตัว <laughs> สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นหนวดขาวนะครับ EX ก็เข้าอยู่แล้ว ผมจะมาอุ่นเครื่องด้วยพ่อจีเจนนะครับ สายสีเขียวของเรา <laughs> นี่ เอา ค้างห่านอะไรเนี่ย โอ้ นี่นะครับ ผมจะใช้นี่เลย เหรียญลูฟี่กับเรานะครับ Attack 70%นะครับค่อนข้างที่จะแรงจัดเลยนะครับ บอกให้เลย boost 1นะครับสำหรับหนวดขาวผมก็ยังไม่ตันนะเวล94 ไปดูในส่วนของ tag ดีกว่าครับผม 1 2 3 4 นะครับ สีเขียวนะครับ sup 160 นะครับ เอาไปคู่กับโรเจอร์ของเรานั่นเองครับคู่หู <laughs> มันก็ไม่ใช่คู่หูนะ <laughs> มาใน rank S บวกนะครับ นี่เพิ่งรีมาไม่นาน มาครับผมในเกมที่1เลซิโก้โอ้โห โมเดลสวยนะครับ อย่างที่บอกครับไม่ได้ย้อมแมวครับ <laughs> EX ที่มาโคตร skin กันนะครับ ชื่อผลสั่นสะเทือน เอ้า โอ้โหบักเข้าไปครับหนึ่งทีติด stun ไหมครับอาคาอิยุทธ <laughs> งั้นก็เข้าไปหวดใกล้ๆนะครับอื้อ โอ้ยโอ้โหไม่กดอมตะ โอ้มีแต่ตัวอมตะนั้นอื้อดูถอยมาครับดอทแมนนะครับนี่จังหวะนี้โอ้โห ยังทิ้งลูกไฟใส่ผมนะครับ เดี๋ยวเราก็เล่นจังหวะ2นะครับโอ้โหอย่าไปบ้าบวกนะครับ เกมแรกขออุ่นเครื่องกันครับก่อนรีเจนเอ้ยก่อน EX จะมาครับไม่รู้จะเปิดได้ไหมนี่เอาตัวนี้มาอุ่นเครื่องครับพ่อเหมือนกันครับ รอจังหวะนะครับ มาเลยลูกๆพ่ออยากลองของอ่ะ โอ้โหเก็บหมดเลยครับไอ้ฟี่ก็ <laughs> ดีมากเจ้าน้องชายเอส ผลสั่นสะเทือนโรเจอร์เหรอนี่ไงปักโอ้โห28,000นะครับโดนใครไม่รู้นะเมื่อกี้ เฮ้ยอื้อเคาะหน้าให้หนึ่งทีตี ทุบเข้าไปปากโอ้โหเป็นไง โอ้ยติดช็อต โอ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ย damage แรงจัดนะผมต้องตายตรงนี้แล้วล่ะโอเค โอ้โหโดนดูดเข้าไปนะครับโดน black hole ดูดนะ ไอชีตแกทำข้อผิดพลาดใหญ่หลวงไปแล้วในการสังหารพ่อตัวเอง <laughs> จะมาเอาคืนมาสักหน่อยนะ ชาร์จตรงนี้ดีป่าวะเดี๋ยวหาจังหวะก่อนผลสั่นสะเทือน แปะเข้าไปนี่ปักเข้าไปโอ้โหไม่โดนใครเงี้ย <laughs> บักเข้าไปหนึ่งที หน้าแหกเข้าไป โอ้โหลาดแล้วโดนลาดนะจะมาลาดเขา ทุบปังปังโอ้โหเป็นไงครับคล้าย EX ครับนี่มีความคล้ายเป็น EX ครับ <laughs> skill ก็เท่ นี่ทุบอีกหนึ่งทีนี่เขาเล่นระยะหน่อยนะครับ อย่าไปบวกตรงๆนะครับตัวเราบางนะนี่เราพยายามใช้ท่า combo ให้โดนนะครับทีที่3ครับ โอเคติด boost นะครับผมจะเข้าไปละ หวดหน้า บักเข้าไป16,000ครับโอ้โหแรงจริงแต่ยังไม่ตายนะ โอ้เขาเปลี่ยนไปรอนะไม่ทันว่ะ เดี๋ยว ถอยมาโอ้โหมีเลือดให้เก็บครับ timing ดี ผลสั่นสะเทือน ชาร์จเต็ม max โอ้โหปุ้งโอ้สองตัว <laughs> ข้าคือจักรพรรดิหนวดขาวโอ้โหจบครับเกมแรก win-win ครับแพ้ครับกู <laughs> บ้าบวก <laughs> เฮ้ย ว่าผมกันให้ดีอยู่นะเนี่ย kill ไปตั้ง4ตัวนะทำไมมึงแพ้วะเนี่ย แต่ยังว่าเราสายวิ่งไม่มีด้วยนะครับทีมผมมีแค่ไคโดตัวเดียวก็ตามนั้นครับตามสภาพเลย โอเคครับไปดูในเกมที่2นี่ครับโอ้โหต้องตั้งใจเล่นหน่อยละ มาครับผมในเกมที่2กับหนวดขาวของเรานะครับ อุ่นเครื่องครับเป็นการอุ่นเครื่องดีๆนี่เองก่อน EX นะครับ ไปครับตรงนั้นก่อน เจอใครโอ้มีนามิมาด้วยครับ วันพีซคือตูดของนามิดึงครับ ไปครับ เจอใครเนี่ยโอ้โหนี่กือนะครับสวยมาซันจิ เป็นกำลังให้ฉันที หมัดสั่นสะเทือนนี่ไม่โดนเลยแม่งดอด ชึบ โอเคครับทำตัวแข็งไว้ครับ หลบบาดจะรางได้ครับนี่หลบอีกพัวหน้าไปหนึ่งทีครึ่งหลอดดีมากซันจิ เป็นกองหนุนให้พ่อด้วย อย่าไปเตะมันลูกนั่นไงกูบอกอย่าไปเตะมัน เฮ้ยรอจังหวะดอทนะครับชึบไอ้ดอทติดฟวดเคาะหน้าไปหนึ่งทีนี่ก็กูว่าโดนช็อต <laughs> สวยโอ้ทีไม่ให้พ่ออีกลูกโอ้ ทำดี <laughs> โอ้โห อีกแล้วมึงเคาน์เตอร์อีกแล้วกูดอทต่อนี่เคาะหน้าอีกหนึ่งทีนี่โอ้โห โอ้ยเหนื่อยจังวะรุมมันนะเนี่ย <laughs> คนสั่นสะเทือนไม่ชาร์จนี่โอ้โหทำดีมากเจ้าลูกซันจิ เดี๋ยวพ่อจะมอบสาวให้2คนนะกันนะเป็นรางวัล <laughs> โอ้ยชื่อเหนื่อยเลยกว่าจะเอาแม่งลงนี่กะ <laughs> คือรุมกับซันจิ <laughs> โอ้โหไปเก็บเลือดไม่ทันว่ะไม่น่าไปนะโอ้ยนามิ โอ้ตายครับ <laughs> ติดช็อตครับ แข็งอยู่กับที่ โอเคอุ้ย timing ดีเคาะหน้าไปอีกนี่เกิดมาให้เสิร์ฟ <laughs> เป็นไงโอ้โห มาเกิดตรงหน้าพอดีโอ้โหเสิร์ฟเลยครับสวยๆเป็นไง ดิ้นไปสิโซโล แกมาหลงทางอยู่ข้างหน้าฉันแกก็ต้องตายนะ <laughs> ไปเก็บก่อนครับเอานี่ไก่ครับกูก็เบื่อใช่ไหมเลย เคาะหน้านามิแทงทีชึกเข้าไปนี่ ไงตบนิกะ โอ้โหจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลย หนี <laughs> โอ้โห โอ้ย ขนาด buff def มาเนี่ยทำไมมันเจ็บอย่างนี้วะ อย่าให้เขายึดนะครับ กระแทกหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหมันก็จะยึด <laughs> ทำอะไรไม่ได้ก็อ่ะ โอ้ยซันจิสวยครับ ทำดี โอ้โหเจ้านี่มันแกร่งจริงๆซันจิ โอเค เดี๋ยว13 14ดูธงก่อนนะโอเคครับยังประคองไว้ได้นะครับ10วิสุดท้ายเฮ้โซโลแกจะทำอะไร ผลกุลากุละนี่ติดสั่นเข้าไปเนี่ย เตรียมเสิร์ฟ บากครับโอ้โหหมดเวลาก่อนแล้วก็จะคิวเลยครับผม <laughs> โอ้โหโหดจัดครับเกมที่2ชนะนะครับมันต้องอย่างนี้สิการอุ่นเครื่องของพ่อของเรา โอ้โหคิวไป3ยึดไป1ครับส่งก็เป็นสายหมัดของเรานั่นเองครับโอ้โหค่อนข้างที่จะเนียบครับเฉียบมากครับเกมต่อไป มาครับผมกับด่านอาลองปาร์ค โดดลงมา let's go พ่อมาแล้วลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้เองงานเนี่ย <laughs> เดี๋ยวงานเนี่ยพ่อแสดงเองดึงธง นี่เป็นไง <laughs> ดึงธงไปก่อนครับ นี่ทำไมกูสายหมัดอื้อวะเนี่ยไหมสเน็กแมนนี่บักไปหนึ่งทีโอ้โหเพ่งแชง ไม่อยากเลย เจ็บชิบหายเลยครึ่งหลอดบักไปนี่เคาะหน้าก็ให้ กัปตันโดนแรงนะพวก <laughs> ใครเป็นกัปตันนี่หน้าสั่นหมดอะเจอพ่อเข้าไปนะ อุ้ยโอ้โหคิดรอ โอ้สู้ยากมากอะแต่ละตัว ชืบดอทก่อนครับ ต้องเล่นจังหวะ2นะครับ เล่นห่างๆเขาไว้ บวกไม่ได้ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะบางนะครับ โอเคตายครับ มาใครต่อ อะไรต่อไปเข้ามา พ่อมาแล้วลูกผลกุลากุละ ปุ๊ก บากเอาไว้เรียบร้อยครับแชงแตก <laughs> โอ้โหจบเป็นไงโอ้โหเคลียร์หมดครับทีม มาดิโธ่ เคาะหน้าไปหนึ่งทีไคโดแตกครับโอ้โหสี่จักรพรรดิโอ้ยหลวงกับกู เจอหมัดยางยืดเข้าไปครับโอ้โหกลับบ่อเลยกู มันจะโหดไปถึงไหนไปครับ วันที่24นี้พ่อจะไม่ใช่ลูกเมียน้อยแล้วพ่อจะเป็น EX แล้วนะลูก เปิดพ่อได้กะ ตอนนี้กูขอเปิดมึงก่อนบัก เป็นไงโคตรแรง วิสต้าก็เคาะหน้าให้วิสต้าโอ้โหแตกไปอีก2ตัวครับ <laughs> อุ้ย ยังยืนไหวครับมังกรจักรพรรดิทำอะไรเราไม่ได้นะครับ อู้เหนียวจริงๆครับคุณพ่อ <laughs> ดึงครับตอนนี้ต้องชนะแล้วกับพวก มันจะติดไฟไม่หายมา เสียงเดียวมันโดนสถานะนะพ่อเราเนี่ย ลูฟี่เหรอมาเลยลูก ส่วนน้องชายเอสก็เคาะหน้าให้หนึ่งทีนี่โอ้โหแม่งอึดว่ะ อู้ถึกโอ้โหแทงแม่งบินมาแทง โอ้โห ขออนุญาตเอาโรเจอร์มานะครับ20 วิสุดท้าย มาครับโรเจอร์เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราออกโรงของราชาโจรสลัดแล้ว ขามุซารินี่เป็นไงโอ้โหติดสตัน หวดเข้าบ้องหน้าไปหนึ่งที 30,000โอ้โหแพ้ก็เนี่ยไม่ฟันธรรมดาไปอีกที โอ้โหแพ้ครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยสายหมัดมันไล่ฆ่าสิพวก ที่แพ้2เกมนี้สังเกตได้นะครับเล่นสายหมัดกันเยอะเกินไป มันก็เลยแพ้ครับเนี่ยเห็นปะดูทีม มีคิดรอก็จริงทีมผมแต่ว่าเอาสายหมัดไปเล่นกันเยอะเกินเห็นปะตั้งแต่เปิดเกมมาเลยมันก็เลยทำลำบากนิดหน่อยโอเคนะครับก็จบไปครับสำหรับการรีวิวหนวดขาวสำหรับอุ่นเครื่องก่อน EX จะมานะครับโอ้โหแล้วผมว่าจะเอา ไอ้หนวดขาวร่างโล่ไปลองดีไหมทุกคนคิดว่ามีความเห็นว่าไงควรลองดีไหม <laughs> โอเคงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ